แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ถ้าพรุ่งนี้ถึงบริษัทแล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ฉันยังมีธุระสำคัญอยู่ ท่านประธานครับ มันรอไม่ไหวแล้วจริงๆนะ ตอนนี้เจียนจื้อถูกปัวจือหางทำล้มละลายไปแล้ว เดี๋ยวคงถึงคราวพวกเราแล้วล่ะครับ ปัวจือหางเลย
เกิดเรื่องที่บริษัทเหรอคะ งั้นรีบไปเถอะ
เปลี่ยนเป็นประชุมออนไลน์เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเข้าร่วมด้วย ขอโทษนะชาชา มีเรื่องด่วนกระทันหัน เดี๋ยวฉันส่งเธอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ครั้งหน้า
ได้ ฉันจะรอคุณ
ปัวจือหาง นายมาทำอะไรที่นี่ ดูเรื่องตลกของนายสิ หัวหานติง หัวชื่อของนายจะล้มละลายแล้วนะ
พี่หาน พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
จ๋าจ๋าสบายใจเถอะนะฉันกำลังจะแก้แค้นให้เธอไง ถึงต่อให้ผัวชื่อล้มละลายฉันก็จะแก้แค้นให้เธอเอง
พี่หาน เมื่อวานถึงไม่ได้รังแกฉันซะหน่อย พี่รีบหยุดเลยนะ
ใครจะให้นายมาลากภรรยาของฉันไป ชาชากับนายไม่ได้แต่งงานกัน ไม่มีใบรับรองอะไรทั้งนั้น จะเป็นภรรยาได้ยังไง แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย เมื่อกี้น่าจะรีบๆสารภาพรักไป ไม่รู้เหมือนกันว่าชาชาจะตกลงหรือเปล่า ประธานหัว ทำไมไม่ไปเปิดดูวิกฤตของหัวซื่อล่ะ ฉันมาบ่นพึมพำตรงนี้เพื่ออะไรกัน ประธานปัวเองก็ไม่ได้ยุ่งเหมือนคนที่เขาร่ำลือกันซะหน่อย ถึงได้มาเดินเล่นตรงนี้ได้ สองคนปล่อยเลยนะ จะจะไม่ต้องกลัวก็ได้ ฉัน support ตัวเอง ประตาผัวลากภรรยาคนอื่นเข้าไปโดยไม่มีเหตุผลมันไม่เหมาะสมนะ พอได้ละ พวกคุณสองคนว่างไม่มีอะไรทำกันมากหรือไง หนึ่งคนก็ดึงมือฉันไปคนละข้างเป็นหนึ่งประธานทั้งคู่แท้ๆไม่อายกันบ้างหรือไง เป็นเด็กน้อยกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันถ้าบอกว่าพวกกูสมองคงว่างกันมากนี่ชมลงนะ ปัวจือหางฉันไม่ต้องการให้พี่ทำเรื่องพวกนี้นี่มันมันเป็นความแค้นของฉัน ฉันต้องแก้แค้นด้วยตัวเองสิ จ๋าจ๋าจะผิดไปแล้ว ครั้งหน้าก็จะทำอีก แล้วก็หวานทิ้ง ในใจของคุณพวกเราเป็นอะไรกันอดีตภรรยาหรือว่าเครื่องมือที่คุณเอาไว้ประกาศความเป็นเจ้าของ บุหานทิ้งตอนคุณหนึ่งก็ทำเป็นมากอดฉันดึงฉันคุณเคยคิดถึงความรู้สึกของฉันบ้างหรือเปล่า จ้าจ้าฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะจริงๆแล้ววันนี้ ฉันไม่อยากคุยกับพวกคุณละ จริงๆวันนี้ที่พ่อทำอาหารเองกับมือเพราะต้องการสารภาพรักกับหมามี แต่ว่ามีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นเยอะมาก งั้นป๊าป๊าก็ทำหมามีอึดอัดใจแล้วนะสิหนูไม่ชอบป๊าป๊าแล้ว นั่นสิพวกเราหนีออกจากบ้านให้บทเรียนกับพ่อหน่อยดีกว่า เออพวกเราไปอยู่เป็นเพื่อนหมามีจะปล่อยให้หมามีเสียใจไม่ได้ เราพ่อก้มหัวยอมรับความผิดกับหมามี ที่แต่เป็นเพราะฉันไม่สนใจเลยทำให้จาจาเจ็บปวดขนาดนั้นเลยหรือเนี่ย หวานดี จะเลี้ยงเหล้านายเอามา ไม่ไป ไปกันเถอะถึงยังไงพอเจอกันแล้วก็นับว่าเป็นโชคชะตา หัวจริงบอกตามตรงนะฉันชอบจ่าจามานานแล้ว นายเรียกเราว่าจ่าจาไม่ได้นะ จ่าจาจ่าจาจ่าจาฉันจะเรียก หญิงซะจริงเลยจ่าจาชอบนายก็ไปได้ยังไงเนี่ย ชอบฉันเหรอ ไม่งั้นนายคิดว่าไงล่ะ คิดจริงๆหรือว่าจะจะกลับมา แค่เพราะต้องการตามหาต้าหยางนะ เพราะอยากเจอนายต่างหากแล้ว ฉันเตือนหล่อนนับครั้งไม่ถ้วนว่าไม่ต้องกลับมา แต่ว่าเธอไม่เคยฟังเลย เคยมีครั้งหนึ่งจ้าจ้าอยากกินไอศครีมยี่ห้อหนึ่ง เธอบอกว่ามีคนซื้อให้เธอเป็นไอศครีมที่เธอกินและอร่อยที่สุด คนนั้นคือนายใช่ไหม ไอศครีมคนที่จดทะเบียน ไอศครีมที่จะต้องการ ฉันกลับบริษัทก่อนเลย ไม่ว่าจะจะทำอะไรกับจ้าจ้าเธอก็คิดถึงแต่นาย ว่าจริงนะมันดีตรงไหนเลย ถึงทำให้จ้าจ้ามีแต่นายคนเดียวมาตลอดนะ ไม่มีที่เหลือให้คนอื่นเลย ว่าจริง วันนี้ฉันพูดเรื่องนี้กับนาย ไม่ใช่ว่าต้องการปรับความเข้าใจกับนายหรอกนะ อะไรนะ แค่อยากบอกนะว่าจ้าจ้ารักนายแค่ไหน ทั้งที่ดีนายไม่ควรทำท่าทีแบบเมื่อก่อนกับเธออีกแล้ว จะฉัน ฉันเองก็จะไม่ลงมือกับพวกซื่อแล้ว เราสองคนไปจีบจ้าจ้าอย่างยุติธรรมกันเถอะ ที่แต่ก็มีใครคนหนึ่งรักฉันมาตลอดห้าปี ตรงไหนสักแห่งที่ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของจ้าจ้าล้วนอยู่บนตัวของฉัน แต่ว่าฉันทำอะไรลงไปอีกแล้วเนี่ย